โอ้ฝนตกแต่เช้าตา กินอย่างน้อบัดนี้น้อ
กินกาแฟไปอาบน้ำมันละที
จ้า โอ้ ชงกาแฟมีการน้ำร้อนเองเลย
<laughs>
สัปดาห์นี้คุณยายบอกมา
ต้องพาผมมาให้จะหลาย
<laughs>
เดือนแล้ว117หนึ่ง
คือคุณตาแหวงเขาไม่กินกาแฟ ดำนะคะเขาบอกเขาขม ก็เลยต้องไปหากาแฟที่มันมีคอเลสเตอรอลต่ำไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยมาให้ แล้วก็ เขาก็เติมกาแฟผงกาแฟเข้าไปอีกนะด้วยความที่เขากินขมเนาะเอ๊ะแต่เหมือนไม่กินขมแต่ก็เติมขมเข้าไปนะ แต่เข้มข้นอ่ะไม่ได้คือขมแต่ว่าใส่มันใส่น้ำตาลหน่อย แล้วก็เลือกชนิดที่มันไม่มีคอเลสเตอรอลให้คอเลสเตอรอลสูง
ลำฟ้องโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรัก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่เสื่อมคลา
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ย
วันนี้มากับฝนกับฟ้าเลยนะ
ดีไหม
ฝนตกแต่เช้าเลย อ้าวไม่หลบฝนน่ะ
มันไม่ได้เปียกหรอกมันเปาะแปะเปาะแปะเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ย เปียกอะแค่เนี้ย
ก็เปียกนะนานๆก็เปียกอยู่นะ
เหรอ
เดี๋ยวทำกาแฟให้ดื่มยามเช้า
โอ้อ่างตรงนี้สวยเลยนะ
เดี๋ยวต้อง ไปซื้อมอเตอร์มาให้เขาต่อ
โอ้ยไม่ต้องหรอก
มอเตอร์น่าจะพัง เอาถ้าใส่มอเตอร์ไปแล้วมีน้ำผุดขึ้นมาก็ สวยงามนะอันนี้มอเตอร์มันพังเพราะตั้งแต่เราเริ่มทำสวนใหม่อ่ะคุณรัชนี มอเตอร์มันก็ ดับดิ้นสิ้นใจตายไปเรียบร้อย
ลำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีลำฟ้อนโยกย้ายไปกับกำภู รัชนี
ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาก็
เนี่ย ก็ฝนยังตกอยู่นะคะตอนนี้
ได้มานั่งมองสายฝนแล้วก็ดื่มกาแฟ อะไรมันจะขนาดนั้น
อะไรมันจะฟินใช่ไหม
นะคุณรัชนี มาสิมาดื่มกาแฟ
โอ้ย ไม่มีแสงเลยวันนี้ดี
ช่วงนี้แถวเมืองเพชรบุรีน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเริ่มมีฝนชุกหน่อย เพราะว่าเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ยคือฤดูกาล ที่เขาจะตก เยอะกว่าเพื่อน สมัยก่อนที่เคยมีน้ำหลาก หรือว่าน้ำท่วมเนี่ยส่วนใหญ่ถามคนพื้นที่เขาก็บอกว่า ช่วงประมาณตุลานี่แหละที่จะมีน้ำสมัยก่อนนะเพราะว่าเขามีการ ขุดคลอง ที่ช่วยระบายน้ำเขาเรียกว่าคลองดีเก้าก็เลย ทำให้น้ำไม่ค่อยท่วมเมืองเพชรบุรีแล้วตั้งแต่บัดนั้นมาก็เย็นสบายดีนะ เดี๋ยวตื่นเช้าขึ้นมาก็สดชื่น นั่งกินกาแฟ แลสายฝนนี่ แลสายฝนแลเม็ดฝนที่ จับอยู่กับ ใบไม้ เช่น ลีลาวดีเห็นไหม สวยงามไหม
<laughs> พากไปคนถ่ายก็ถ่ายตามไป
อ้าวคุณไม่เคยดูหนังเหรอ
โอ้โห
แล้วก็
คืออยากได้อะไรก็พูดไปเลยว่างั้นเถอะ โอ้โหดีจังเลย
แล้วถัดจากดอกลีลาวดีมันก็จะมีดอก เขาเรียกดอกอะไรวะพี่ลิน ไอเนี่ยดอกสีม่วงๆเนี่ย เขา ฮะ
ปากกากรอง
ผักกากรองครับ แล้วก็ผักกากอง นะฮะเห็นไหมครับถัดจากผักกากองก็ไม้สี
พอแล้ว เปียกหมดแล้ว
ถัดจากผักกากองก็ไม้สีเขาเรียกอะไรนะโกศล
สน
โกศลนี่ก็ไม้มงคลนะฮะกุศลมาจากคำว่ากุศล
จ้า เปียกหมดแล้วจ้า
ครับ <laughs> เอานึกว่าชอบเปียกฝน
ใส่กาแฟเอาได้ใส่น้ำผึ้งให้บ่
อยากกินกาแฟน้ำผึ้งเหรอ
ฮะ
อยากใส่น้ำผึ้งเหรอ
เอานมเอานมดีกว่านมโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ลิน
เอาพี่ลินเขาชอบปั่นนม
ดู พี่ลินก็ชอบปั่นนม
พี่ลินอันนั้นเหรอ
พี่ลินก็ชอบนม
เขาลาเต้
เขาเป็นแนวนมนะคะ
เป็นบาริสต้า แต่ว่า
ต้องเป็นนมจืดพร่องมันเนยเนาะ
ผมไม่
มันถึงจะมัน
เหรอเป็นนมจืดใช่ไหมก็น่ากินอยู่นะ
เขาเรียกว่าสุขภาพ
แต่ผมชอบกินกาแฟดำแล้วอ่ะพี่ลินเอาตามสบาย
สู้ตาแหวงไม่ได้ตาแหวง 3 in 1 และตักกาแฟผงอีก1ช้อน คือไม่ชอบขมนะ พ่อไม่กินขมนะแต่เติมอีก
เดี๋ยวทุกวันนี้ยังกินทีนมันไหม พ่อแหวงอ่ะ
กิน
เอาเหรอ
คืออย่างนี้เราเป็นคนไปหาเลือกที่คอเลสเตอรอล 0% มาให้เพราะว่ายังไงแกก็ไม่เลิก
อ๋อ แกชอบแล้วอร่อยละ
แกไม่เลิก
แกบอกแล้วอันคอเลสเตอรอล
คื
0% น่ะ
อพ่อแหวงเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นไอเนี่ยไม่ได้เลย แต่ว่าก็กินกาแฟนะจริงๆก่อนเช้าๆมาให้เขากินน้ำเปล่าก่อนนะเพราะว่าเขายังมีความดันถ้ากินกาแฟมันทันทีเลยมันอาจจะมีความดัน
เครื่องงาน ก็หายอาหารป่าแกไปยืนเขา
ก็ต้องขอบคุณพี่สำรินด้วยนะคะทำพื้นใหม่หมดแล้วตรงนี้เป็นทางเข้าครัวนะคะ วางรองเท้าได้หลายคู่เลย โอ้โหดูมุมนี้พี่กำภู สวยขึ้นเลยนะตั้งแต่ถมดินนะเขาเรียกถนอะไรนะลูกลังเขาเรียกอะไรนะหินคลุกเหรอ
หินคลุก
เนี่ยนะคะหินคลุกเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะหน้าฝน บ้านใครเฉอะแฉะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าเจ็บใช่ไหมอ๋อ ส่วนใหญ่เราก็ใส่กันอยู่แล้วแหละมันไม่มีฝุ่นดีเนาะ ไม่เละด้วยนะ สมควรแล้วที่เอามาลงหน้าฝนแล้วมันตัดกับสีเขียว ของหญ้าอ้าว
มันต้องมีหลามถ้าเราไป
ต้องมีหญ้าบ้างใช่ไหม ใช่เห็นไหมด้วยความที่เห็นเขาเป็นสีออกตุ่นๆเนาะ พอตัดกับสีเขียวหน่อยนึงสวยเลย
ต้องให้พ้นลงอีกสัก สองสามรอบมันจะล้างที่
อ๋อหมายถึง
ตอนนี้มันจะเลือดแต่เห็นเก็บมันจะขึ้น
อ๋อคือมันจะเอาดินลง
ใช้ไอ้เจอกอนะใช้มันจะ
จะชะดินลง
มีคนตกอยู่รอบตอนรอบมันเริ่มเห็น
อ๋อ
นี้เมื่อก่อนมันจะอ๋อก
อ อสีมันจะสวยกว่านี้เหรอคะ
นะนี่มันก็จะ ล้างเพื่อที่
อ๋อรถเหยียบมันก็ละเอียด
ตอนนั้นห้องตอนนั้น
มีความละเอียด
ล่างนั้น มันก็เห็นแค่นี้
อ๋อเหรอตรงทางก็เคยเป็นหินคลุกมาก่อน
ตอนนี้ปันแล้วก็โดนไปนั่น กวาบไปมั้ง
อ๋อก็ต้องถมอยู่เรื่อยๆอะเนาะ
มันก็จมรถวิ่งมาก็จมดิน
อ๋อ นี่นะคะสีเดียวกับพื้นครัวเลยจ้า
แล้ว คนน้ำแค่ข้ามมัน
พี่สำรินแกแนะนำว่าบริเวณนี้น้ำหยดโดนคนนะคะ
ไม่ต้อง
อาจจะต้องมีร่มสนามสักอันหนึ่งเอาไว้กั้นกันร่ม
หรือล้มก็ได้ เพราะว่าที่พวกมันมามันท้วมมา
มันตรงกับชายคาพอดี ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นสำหรับครัวแล้วก็วันนี้เรามีผลไม้บ้านนอกของเรานะคะพี่กำภูไม่ใช่องุ่นไม่ใช่แอปเปิลนะคะ <laughs> บักเขียบ
อะไรฮะ ปักเฉียบ
ผลไม้ของเราคือบักเขียบกับกล้วยค่ะเป็นไงคะ
อยากจะปลูกให้มันได้กินเนี่ยกล้วยไข่กับ บักเฉียบนี่แหละ ปลูกให้มันได้อยู่ได้กิน
เหรอ
ของชอบยายทองนาคเขา
ทำอะไรอะคะ
อ๋อวันนี้ก็ ทำกับข้าวให้สมาชิกครับแม่ครั
ทำเมนูอะไรบ้างคะ
วใหญ่ไม่อยู่ครับทำเมนูเดิมที่เขาทำเอาไว้ครับ
ทำเมนูเดิมเขาเรียกไม่เรียกทำค่ะ
ครับผม เมนูเดิมที่เขาทำเอาไว้ครับ
คือ
นั่นก็คือการอุ่นอาหารครับ
อ๋ออย่างงี้เขาไม่เรียกทำนะคะ เมนูเดิมนี่เขาเรียกอุ่นค่ะ
โอ้อาหารมันเหลือเยอะมากเลยแล้วก็มีแต่เมนูน่ากินแล้วเราได้กินน้อยมากเมื่อวาน
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะคะ
ก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะก็ เราก็จะ อุ่นทานเพราะว่ามันไม่ได้ค้างคืนอะไรมากมายนะครับ
ไหนดูซิ
อันนี้เป็นแกงฮังเลที่ป้าๆจากเมืองลำปางเขาให้มาครับคุณรัชนีฮะ
โอ้ต้องเติมน้ำนิดนึงค่ะพี่
อันนี้เรายังไม่ได้กินเลยนะยังไม่ได้กินเลย
เติมน้ำหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวเข้มไปเพราะว่าอุ่นหลายรอบแล้วเมื่อ
เอาน้ำซะหน่อยนึง
จ้ะ
เอ้าทำไมอุ่นหลายรอบอะไม่เห็นได้กินเลย
ก็กลัวจะเสียก็อุ่นไว้เราไม่คุ้นกับฮังเลว่าเขาใส่อะไรมาไง มีกะทิไหมไม่มีเนาะ ก็เลย
ฮังเลเหรอ
เหมือนมันหน่อยก็เลยอุ่นหลายๆรอบหน่อยกลัวจะเสียดาย
ผมก็ ไอเราก็ไม่เคยทำสิแกงฮังเลไม่เคยทำสิ
อืม
แต่ลองชิมก่อนถ้าติดใจก็จะฝึกทำกินเดี๋ยวยังไงก็จะถาม FC ชาวเหนือและเจ้า
<laughs>
ว่าวิธีการ
ยะจังใดเนาะ
เนี่ย
ยะยะ
จะยะยังไงครับยะแกงฮังเล
ยะบ่เป็นนะเจ้า ยะอย่างเป็นมั่งเจ้า
ก็ยะการยะงานครับแต่ว่ายะการยะงานจะจ้าจ้านะครับ
แต่ยะอะไรอะเจ้า
ยะอย่างอื่นเนี่ยไว้ป่านวอกนะจ๊ะ
<laughs>
แป๊บเดียวแหละครับ
เอาเปิดเจ้า
อันนี้ก็แกงขี้เหล็กจ้า
โอ้ย
แกงขี้เหล็กและนี่ก็แกงหน่อไม้จ้า อันนี้หน่อไม้ปลาดุกนะฮะอร่อยทั้งหมดเลยนะ
คือแกงขี้เหล็กเนี่ยต้นเดียวจริงๆนะ
โอ้อร่อยมาก เมื่อวานนี้ได้กินอย่างละน้อยครับ มันหลายอย่างเกิน เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ก็จะเป็นเช้าที่ เราประหยัดค่าอาหารไปได้หนึ่งมื้อโดยที่ น่าจะเสียเฉพาะค่าแก๊ส
<laughs> เสีย
ที่อุ่น เอ้า ชีวิตก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ ถ้าไปทำให้มันยุ่งยากให้มันพลุงพลังมันก็ยากอยู่นะ
หลักก็คือกินของเก่าให้หมดแล้วค่อยทำใหม่เนาะ
อย่าเรียกกินของเก่าครับ อย่าเรียกกินของเก่าครับ
<laughs> เดี๋ยวมันจะกินไม่ลง
ก็ กินอาหารคุณภาพที่
อาหารคุณภาพ
เรารักษาถนอมเอาไว้เมื่อวานนี้ให้ใช้คำนี้นะฮะ
ค่ะ
ใช้คำนี้ว่ากินอาหารคุณภาพที่เราถนอมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
นะครับไม่ใช่ของเก่านะฮะไม่ใช่ของเก่า
อืม ผ้าเปียกไหมคะไปผึ่งก่อนไหม
อันนี้เอาไว้เช็ดโต๊ะครับ
เมื่อวานเขาซักไว้ให้แล้วตากไว้เรียบมันมีผืนหนึ่งที่แห้งแล้วตรงโน้นนะคะเอามาใช้ได้
แล้วก็จัดครัวซะหน่อยนะฮะให้เสมือน
ค่ะ
ร้านอาหาร
คุณกำภูเขาจะติดนิสัยพระมาก็ดีนะการบวชเนี่ยมันทำให้คนเป็นระเบียบนะคะ
เป็นระเบียบครับต้องเป็นระเบียบครับเพราะว่าเวลาเราจัดภัตตาหารถวาย พระภิกษุสามเณรมันจะต้องอยู่เป็นที่เป็นทาง
เห็นไหมเขาเรียง
นะครับมันจะต้องเรียน
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ใช่ครับ
เขาจะไม่แบบว่าละเกะละกะนะ
ไม่ได้ขัดหูขัดตามากเลยนะฮะ
<laughs>
ถ้าใครจะมาวางอะไรต่อมีอะไรซื้อของสดมาวางทับไอ้จุดที่เราวางอาหารเนี่ยมันจะขัดหูขัดตามาก
โอ้โหแล้วดูในครัวเขานะคะ
ต้องเป็นที่เป็นทาง
แป๊บเดียวคุณกำภูเข้ามาแป๊บเดียวเป็นระเบียบเลยหม้อก็เรียงกันแล้วนี่ค่ะน้ำปลาร้าอุ้ยเสียงน้ำ แล้วนี่ค่ะน้ำปลาร้ากินกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ของที่ ครับผม ของที่ขาดไม่ได้ในครัวเราครับ
โอ้โห
ก็ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ต้องแช่ก็จะอยู่ในตู้พวก น้ำพริกต่างๆนานาก็จะแช่ไว้
เขาจะมีตู้แช่อยู่ข้างหลังด้วย
ตู้เย็นกับตู้แช่ทางด้านโน้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นของที่อยู่นอกตู้เย็นได้ อย่างหน่อไม้ดองเนี่ยไม่ต้องแช่เนาะพี่กำภูเนาะ อยู่
เอาหน่อไม้ดองไม่ต้องแช่ครับ
แต่อย่าให้โดนแดดนะคะ
อ่า
เพราะว่าสีเขาจะเปลี่ยนแต่ไม่เสียนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงก็ไม่เสีย ส่วนน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนี่ย 2-3 ขวดเนี่ยเรากินหมดภายใน1สัปดาห์อยู่แล้วก็ไม่ต้องแช่ก็ได้ นะคะ แต่ถ้า คิดว่ายังไม่ปรุงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ ไม่มีสารกันบูด แต่ว่าสำหรับครัวนี้นะคะ ปรุงทุกเมนูเป็นเมนูปลาร้าหมดเลย เราก็จะวางไว้อย่างนี้เลย วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ
ก็จะได้ไม่ต้องไปเดินหาให้มันวุ่น่วายเข้าใจไหมฮะ
เพื่อที่จะไม่ปรุง ใช โอ้ยเขาเป็นคนเจ้าระเบียบแล้วเนี่ย ระเบียบเรียบร้อย ดีอ่ะ
คือดียอยักษ์กะลันด้วยนะ
คือดี เอาทางนี้ก็เอา <laughs> มามันย้ายมานี่มันยังมาเรียงกันอีกด้วยนะ
คือดียอยักษ์กะลัน ต้องเรียงครับไม่เรียงไม่ได้อันนี้เป็นความ สบายใจส่วนตัวแต่ว่าจริงๆนะคุณรัชนีอันนี้บอกไปถึงลูกๆหลานๆหรือว่าผู้คนทั่วไปนะฮะ
อืม
บ้านช่องห้องหอล่ะจริงๆอ่ะ มันก็ตามอัตภาพ แต่เราถ้ารู้จักจัดรู้จักวางอะไรอยู่ตรงไหน เราจะหาของง่ายด้วยนะ
อืม
ของก็ง่ายมันไม่ต้องใช้สมองไปจำ เอ๊ะเมื่อวานนี้มันอยู่ตรงนี้แต่วันนี้มันไปอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนั่งนึกก่อน ทำไมจะต้องไปจำเรื่องแบบนี้ครับก็อยู่ที่เดิมไปก่อน
อืม
แล้วก็แบ่ง
ก็จริง
ให้มันอยู่ที่เดิมๆของมันแล้วก็เราก็ไปจำเรื่องอื่น
อืม
สมองเรามีจำกัดนะครับเพราะว่ามีไม่กี่เซลล์เอง
สาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผัก กะแยงหินหิน
หาของหวานก่อนเลยตื่นเช้ามา
บีเบิ่งซื้อ
เช็ค
เมื่อวานมันบ่ทันสุก มื้อนี้มาเช็คแต่ว่ามอมเบิดแล้วบัดเนี่ย
น่วมแล้วกินบ่ทันแล้วบาดนี้
กินทัน แม่อ้วนกินเบิดเลยกระตาหนึ่งเนี่ยครับเดียว
<laughs> แม่ทองนาคก็อาจจะหมดก็ได้นะ
แม่ท้องนาบ่เคยกินอ่ะเมื่อวานนี่ซื้อมาโอ้มื้อก่อนซื้อมาแล้วบ่กินได้เอาว่า
เฮ้ยแกชอบ
เออปกติเขาชอบนะ
ว่า
ไม่ชอบแต่ก็แกเคยกินไม่เยอะแกก็กินลูกสองลูกแม่
อ๋อเขามีวินัยแม่เขามีวินัย
วันนั้นซื้อมาแล้วว่า บ่กินดอกบ่หิวพะนะ
อืม
มื้อจังนึงคือสิหิวมื้อเจ็บนี่มื้อเจ็บตัวนี้มันมาหาเจ็บมาให้ไว้ คือสิหิวกินเบิดมื้อนั้น
บางมื้อก็ไม่หิว
อันนี้คือพูดถึงภรรยานี่ภรรยาอยู่ไหนคะพ่อ
เอาใจยาก
พนักงานก็บ่มาอยู่นี่แล้วบ่มาอยู่นำเฮาแล้ว
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อ
เอ้ามันบ่มีรถมาเด้มันบ่มียากินคันมา
<laughs> อ๋อมามีรถมา
บ่มียากินพะนะบ่มียากินพะนะ
เขา
ยาน้องภาพบ่เฮ็ดให้เลย
คือ เขาไม่จัดยามาให้เพราะว่าให้อยู่กับลูก
บ่แม่นเขาจัดบ่ทันมันยากมันอยู่งาน
โอ้จัด
เขาจัดมันจัดยาบ่ทัน คันจัดไปแล้วแจกก็กินเหมือนเสีย
อืม
จัดเท่าไหร่ก็กินหมดเท่านั้นห่วยบ่แม่นขนมเด้อ
จัดให้จัดให้
ยาบ่ขึ้นแม่นขนมเด้อ
เอา บ่แม่นขนมแต่ว่าเขาจัดไว้ให้กินคาบเดียวเด้
โอ้
อ๋อ
ก็ได้กินคาบตามนั่นตัว
เขากินทีละมื้อ หิวบออันนี้8
เดี๋ยว
วันนี้ทำเมนูให้กินหลายเมนูเลยนะ
โมงแล้วเดียว
สิกินอยู่ โอ้ กินแกงหน่อไม้นี่ตัว
นั่นแหละเห็นว่าล่ะ
แกง ขี้เหล็กกระแซบ
อันนี้น้ำยาขนม
อันนี้โอ้ยน้ำยากระแซบ แต่ว่าอันนี้ไม่อย่างน้อนี่
แกงฮังเลพ่อเอามาจาก
เนี่ย
ภาคเหนือพ่อไม่เคยกินแน่นอน
ภาคเหนือ
เขาเรียกว่าแกงฮังเลพ่อ
นี่อย่างแกงฮังเล
แกงฮังเลก็คือแกงที่ชาวเหนือเขานิยมทำกินคล้ายๆรสชาติมันจะออกคล้ายๆกับไอเนี่ยพ่อ คล้ายๆกับพวกพะโล้เนาะ
ผัดใช่ไหม
พะโล้
แกงเหรอ
คล้ายๆรสชาติแต่ว่าไม่เหมือนหรอก ต้องกินดูอ่ะพ่อลองต้องตักราดดู กินเป็นบอฮังเล
ยัง ยังค่ะ
ไม่ใช่แหวง
อยาก
ลองซิมลองซิมเพราะว่าคุณป้าเกียรติใช่ไหมพี่โจ
ป้าเกียรติป้าเกียรติ
แกทำมาฝากเป็นกระติกเลยนะ
จากเมืองลำปางเอ้าพ่อก็รู้จักป้าเกียรตินี่ได้เจออยู่เนี่ย
อ่า
ยังไม่ สะดุ้งออกมาจากประตูเลยอ่ะ
หุยหอมอ่ะ
หอมสิครับ
โอ้ถ้ามีแหนมซี่โครงก็จะดีมากเลยนะเนี่ยมีไหม
มี ทุกสิ่งอย่างเลยครับมีไส้กรอก
อุ้ ยมีไส้กรอกด้ว
มีไส้กรอกนี่
ย
อยากหาไผไปต้อนยาอยากหาคนเป็นเนื้อคู่อยู่ผู้เดียวมันอุดปูอยากมีสู่ว่าห่วงใจ
ครับ
ลา
เรียบร้อย อันนี้ก็ เป็นไส้กรอกหมูไส้กรอก อีสานนะฮะปนๆกันไปครับเพราะว่าเป็นกลุ่มอาหารที่เราถนอมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแล้วเราก็เอามา production ใหม่นะครับ
อันนั้นน่ะแหนมปะ
แหนมนี่ก็เป็นแหนมหมูแหนมเนื้อครับ เราก็ production ใหม่ตอนเช้าเหมือนกัน โมเมนต์อุ่นอาหารเด้อ
ไม่ใช่อุ่นแล้วเรียกอะไรคะ
production ใหม่ครับ
<laughs>
production ใหม่ครับ
renovate ใหม่เต้
renovate ใหม่ฮะ
renovate อาหารใหม่
เอาของมัน นี่ เสิร์ฟพ่อใหญ่แหวง